สวัสดีค่ะ นี่คือมะเม่านะคะ เป็นผลไม้พื้นบ้านค่ะ มีรสชาติเปรี้ยวอมหวานนะคะ ก่อนรับประทานนะคะ เราจะนำไปล้างให้สะอาดค่ะ หลังจากที่เราล้างน้ำให้สะอาดแล้วนะคะ เราจะใส่กระชอนค่ะ เราจะมาคลุกด้วยพริกป่นน้ำตาลนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสตามชอบเลยค่ะ หรือว่าจะเป็นน้ำปลาร้าก็ได้นะคะ พริกป่นใส่ตามชอบเลยนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะ เราจะไม่ใส่เยอะนะคะ เพราะว่ามะเม่านะคะ มีความหวานอยู่ในตัวนะคะ มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ เป็นเมนูที่แซ่บนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีสูงค่ะ เป็นผลไม้พื้นบ้านนะคะ หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะคะ ออกตามฤดูกาลค่ะ ช่วงนี้เลยค่ะ ช่วงเดือนตุลาคมนะคะ น่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบข้าวคั่วนะคะ ก็สามารถใส่ข้าวคั่วได้ค่ะ หรือว่าน้ำปลาร้าก็ได้นะคะ ก็จะได้รสชาติความนัวนะคะ มากยิ่งขึ้นค่ะ นี่นะคะ สีดำนะคะ อมม่วงแบบนี้นะคะ จะมีรสชาติค่อนข้างหวานนะคะ มีความเปรี้ยวนิดหน่อยค่ะ ส่วนลูกที่เป็นสีแบบนี้นะคะ จะมีรสชาติเปรี้ยวค่ะ จี๊ดจ๊าดเลยเลยค่ะ นี่นะคะ น่าอร่อยมากๆค่ะ มะเม่านะคะ เป็นผลไม้พื้นบ้านที่มีประโยชน์นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ